Honda Civic FC สีขาวปี สองพันสิบแปด คันนี้ส่วนลดสุดพิเศษเอาไปเลยนะครับ ส่วนลด เจ็ดหมื่น บาท สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนะครับก๊อฟไมค์คานะครับกลับเข้าสู่รายการนะฮะซื้อนะครับน้องขอร้องนะฮะ อี พี นี้นะครับสุดพิเศษนะครับก็บอกเลยว่าเป็นรถขวัญใจหลายๆคนนะครับเรามีส่วนลดมาให้ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะฮะเดิมนะครับรถคันนี้ราคานะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะแต่ว่าทางร้านของเรานะฮะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะฮะสุด exclusive นะครับรับไปเลยนะครับส่วนลดนะฮะจาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือราคาเพียงนะฮะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้า Honda Civic FC นะฮะสีขาวปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับจะบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานค่อนข้างดีโอเคเลยนะฮะแล้วก็เรื่องความเร็วความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงรถปี สองพันสิบแปด นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลนิดๆเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าก่อนจะไปชมตัวรถนะฮะเรามาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นแล้วก็ของแถมต่างๆของเราดีกว่านะฮะอย่างที่บอกตอนนี้นะฮะเรามีนะครับโปรโมชั่นส่วนลดให้ เจ็ดหมื่น บาทนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะฮะใช้เงินจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับเราฟรีค่าบริการทางธนาคารให้ทั้งหมดนะครับเป็นฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีประกันภัยนะฮะมีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลและก็ฟรีบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีและเท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าลูกค้าซื้อเงินสดเราโอนให้ฟรีและที่สำคัญนะฮะไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะครับถามว่าทำไมถ้าซื้อสดไม่มีส่วนลดเพิ่มเติมนะฮะไลฟ์ส่วนลดเป็น เจ็ดหมื่น แล้วนะฮะ ส่วนลด เจ็ดหมื่น บาทนี่บอกเลยว่าเยอะมากๆนะฮะเยอะกว่าป้ายแดงอีกด้วยซ้ำนะฮะบอกเลยว่าป้ายแดงคุณยังได้ส่วนลดไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นป้ายแดงคุณต้องดำเนินการเองทุกอย่างทางศูนย์บริการดำเนินการให้ก็จริงแต่ว่าคุณต้องออกค่าใช้จ่ายนะจ๊ะไม่จะเป็นค่าโอนนะฮะค่าภาษีมูลค่าเพิ่มต่างๆนะฮะแล้วก็ร้านของเรานะฮะเดี๋ยวฝากที่ตั้งร้านไว้นิดนึงนะฮะ ต้นต้นคลิปแล้วก็เดี๋ยวฝากตอนจบคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะร้านของเรานะฮะเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะฮะไม่มีวันหยุดนะครับเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแล้วก็ร้านของเราอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะฮะอยู่ปากซอยถนนสุขุมวิทพัทยา แปดสิบห้า นะฮะถ้าลูกค้ามาจากทางสัตหีบนะครับลูกค้าสามารถไปยูเทิร์นแยกเทพประสิทธิ์ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้ามาจากทางพัทยาเหนือนาเกลือเนาะลูกค้าตรงมาอย่างเดียวได้เลยนะครับร้านอยู่ทางซ้ายมือนะจ้าเลยเมกาโฮมใหม่มาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันที่ร้านนะครับมานะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปดูตัวรถกันว่ามีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลย มานะฮะและอย่างที่บอกว่าเราจะพาคุณนะครับมาดูรถนะครับเป็น Honda Civic เอฟ ซี สีขาวปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์แค่ แสนกว่าโลนะฮะแล้วก็ราคานะครับสุดพิเศษนะครับจาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับส่วนลด เจ็ดหมื่น บาทนะฮะเหลือราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลืมบอกว่าตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับเป็นตัวท็อปด้วยนะฮะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะไปดูกันเลยนะฮะเริ่มอันดับแรกนะฮะที่กุญแจก่อนเลยนะครับรถคันนี้นะครับสามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้เลยนะครับแต่ว่าต้องอยู่ในรัศมีใกล้เคียงนะฮะนอกจากรีโมทแล้วนะฮะรถคันนี้นะครับบอกเลยแค่รูปทรงก็กินขาดนะฮะชุดแต่งมีให้รอบคันนะครับเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟเลี้ยวในโคมนะฮะคันนี้มีไฟติดหมอกมาให้ด้วยนะฮะ มีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็สเกิร์ตหน้านะครับใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะสะดุดตาสวยเด่นเป็นสง่านะครับแล้วก็รถคันนี้เป็นสีขาวมุกเป็นสีขาวมุกนะฮะภาษีนะครับหมดเดือนมิถุนายนนะฮะหกเจ็ดนะครับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่แก้มด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายขวาแล้วก็มีที่กระจกนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานนะฮะขอบสิบแปดนะครับมาพร้อมกับยางสองหนึ่งห้า ห้าห้าขอบสิบแปดนะฮะ สเกิร์ตข้างนะฮะมีให้ทั้งสองฝั่งรถคันนี้ไม่มีกันสาดให้นะฮะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับเชื้อเพลิงนะฮะน้ำมัน เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี สิบ เติมได้นะครับคันนี้เนาะแล้วก็ทางด้านหลัง นะฮะบอกเลยว่ารูปไฟเนี่ยเป็นตัว C นะฮะสวยมากนะฮะเป็นที่มาของ เอฟ ซี นะฮะท่อนะครับเป็นท่อหลอกนะฮะท่อจริงจะอยู่ทางด้านในเนาะนะครับแล้วก็รถคันนี้นะฮะมีกล้องมองหลังมี นี่นะฮะมีกล้องมองหลังนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้แต่ว่าตัวนี้ สเกิร์ตท้ายบังอยู่นะฮะ ภายในนะฮะกว้างขวางมากนะฮะช่องเก็บสัมภาระนี่คือบอกเลยว่าใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะ ใหญ่สุดๆนะฮะนี่นะฮะเครื่องมือนะฮะอยู่ครบนะฮะ นะครับรถมีรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้นะฮะใส่กระจกไร้ฝ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะรถคันนี้โปรจัดหนักนะฮะเราส่วนลดไปเลย เจ็ดหมื่น บาทนะฮะบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับส่วนรถคันนี้นะฮะเอาไปเลยนะครับ เจ็ดหมื่น บาท แล้วที่สำคัญนะฮะบอกเลยว่าภายในสวยมากนะฮะนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวพาดูก่อนแล้วกันเนาะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำอาร์คเดิมเม็ดเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะ นี่ รับประกันเลยนะครับว่าคุณได้รับรถสวยถูกใจไปใช้งานอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะฮะก่อนที่จะไปดูข้างใน มาดูด้านนอกก่อนดีกว่านะครับคันนี้ นะฮะกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับตัวเปิดที่หลังอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะฮะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดมีลำโพงตรงนี้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดภายในเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย มานะฮะหลังจากที่เราดู body ภายนอกไปแล้วนะฮะเรามาดูระบบภายในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจยังไงนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนะฮะขอฝากนะฮะขอแอบขายนิดนึงนะฮะรถคันนี้นะครับ Honda Civic เอฟ ซี นะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะฮะมีส่วนลดให้คุณ เจ็ดหมื่น บาทนะฮะจากราคาเต็มนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ตอนนี้เวลานี้นะฮะเอาไปเลยนะฮะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะค่างวดอยู่แค่หมื่นนิดๆแค่นั้นเองนะฮะมามาดูเลยนะครับว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะฮะเริ่มที่การสตาร์ทเครื่องก่อนเลยแล้วกันหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะฮะเพียงแค่คุณ เหยียบเบรกนะฮะกุญแจอย่างที่บอกว่ามันเป็น smart key เนาะเป็น keyless อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูแป๊บหนึ่งนะนี่จะเป็นกุญแจประมาณนี้นะฮะ คันนี้มันสามารถสตาร์ทจากภายนอกได้นะครับเวลาเขากดล็อกรถปุ๊บแล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้นะฮะเดี๋ยวมันก็จะสตาร์ท รอเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลูกค้าดูหน้าจอดีๆนะฮะแล้วเหยียบเบรกปุ๊บนะครับไฟสีขาวขึ้นที่ตัวเบรกกดได้เลยนะฮะกดแค่จิ้มนะฮะนี่ นะฮะบอกแล้วว่ามันเป็นดิจิตอลทั้งหมด นะฮะทุกอย่างเป็นดิจิตอลนะฮะพวงมาลัยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะ นี่นะครับมี cruise control ให้ด้วยระบบ cruise control ทำอะไรได้บ้างนะฮะ ระบบ cruise control ตัวนี้มันจะมีให้เฉพาะในรถที่เป็นตัวท็อปเท่านั้นนะฮะทุกคน มันมีประโยชน์ยังไงนะฮะมันสามารถเซตค่าวิ่งความเร็วณตอนนั้นได้นะฮะเวลาลูกค้าขี่ทางไกลๆกลับบ้านหรือว่าอยู่บนทางด่วนมอเตอร์เวย์อะไรประมาณนี้ที่มันต้องขี่แช่นานๆแล้วลูกค้ารู้สึกเมื่อยเท้านะฮะรู้สึกเมื่อยเท้าลูกค้าสามารถล็อกความเร็วได้เนาะอาจจะล็อกที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะอันนี้ก็ แต่ว่าไม่แนะนำให้ล็อกนานไม่แนะนำให้ล็อกตลอดทางนะฮะให้ล็อกแค่แบบสักนาทีสองนาทีสามนาทีแค่นั้นพอเนาะเพราะว่าอยู่บนถนนนะฮะบางทีเราต้องใช้การควบคุมด้วยตัวเองนะครับมันจะล็อกได้เนาะช่วยช่วยได้ในกรณีที่แบบลูกค้าเมื่อยอยากผ่อนไทยอ่าผ่อนผ่อนคลายเท้านิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะได้หมดเลยนะฮะเลือกคลื่นวิทยุนะฮะรับสายวางสายระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะฮะหรือว่าจะเป็น Android Audio ก็ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะคันนี้เบาะเป็นปรับไฟฟ้านะฮะปรับไฟฟ้าเฉพาะคนนั่งนะฮะคนนั่งขับเนาะคนนั่งข้างจะเป็นปรับมือนะฮะนี่อันนี้ผมปรับอยู่นะนี่นะฮะถอย นะนะฮะถอยได้เรื่อยๆนะฮะหรือว่าถ้าแบบลูกค้าขายาวๆรู้สึกว่ามันเตี้ยไปใช่ไหมก็ปรับให้มันสูงขึ้นได้นะ นะฮะ อ่าเพียงแค่ ปลายนิ้วสัมผัสนะฮะเลื่อนได้หมดเลยนะฮะมา เลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะฮะเลขไมล์อาจจะมีขยับขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีแบบการขับรถขยับรถไปขยับรถมานิดๆหน่อยๆนะฮะ คันนี้นะฮะน้ำมันแดงแต่ว่าต้องกวนเราเติมให้นะฮะแต่ว่าถ้าอยากได้น้ำมันเต็มถังมาคุยกันได้นะฮะอยากมาคุยกันได้นะครับระบบคันนี้มีการลื่นไถลให้นะฮะอยู่ฝั่งทางตรงหัวเข่าคนขับเนาะแล้วก็อันนี้มันไฟติ๊กต็อก นะฮะนี่อยู่ตรงกลางเลยหาง่ายๆนะฮะแล้วก็แอร์นะครับจะแยกสองฝั่งซ้ายขวาชัดเจนนะฮะแล้วก็นี่เลยนะฮะ หน้าจอระบบสัมผัสนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะเริ่มกันที่ home ก่อนเลย ตัวนี้สัมผัสนะผมแค่เอานิ้วแตะนะนี่นี่นี่ผมแค่เอานิ้วแตะนะฮะ ผมแค่เอานิ้วแตะแค่นั้นเอง อ่านี่นี่นี่แตะปุ๊บ อ่าเดี๋ยวนะมันต้องเข้า audio ใช่ไหมถึงจะเพิ่มเสียงได้ อ่า นี่อ่าเห็นไหม นะฮะ อ่าอันนี้คือใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีการเซตค่าตั้งค่าให้หมดเลย นะฮะแล้วก็ตั้งค่ามี ตัวนี้สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะเวลาลูกค้าแบบว่า อ่านไม่ค่อยออกนะอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมหาก่อนนะแป๊บหนึ่ง มีตั้งค่ามิเตอร์นะฮะตั้งค่ากุญแจอัจฉริยะตั้งค่าไฟนะฮะกุญแจอัจฉริยะก็คือ การค้นหารถในระยะไกลอะไรประมาณนี้เนาะแบบบางทีเราไปจอดตามห้างแล้ว จำไม่ได้ว่ารถจอดอยู่ตรงไหนแต่อยู่ชั้นนี้นะฮะสามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับมันก็จะเป็นการ ดังติ๊ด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 ให้เราเนาะแต่ว่า ในกรณีจำไม่ได้จริงๆนะไม่ใช่ใช้แค่ค้นหารถอย่างเดียวนะฮะ audio ก็มันจะเป็นการปรับเพลงเนาะปรับคลื่นปรับอะไรต่างๆปกตินะฮะเสียงตรงนี้ก็สามารถลดได้ปกติอ่าตรงนี้เป็นการปรับคลื่น นะฮะอ่าปรับความเย็นปรับความเย็นนี่เห็นไหม นะฮะอ่า นะฮะมาต่อ นะฮะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ นี่ปิดแล้วเรียบร้อยนะฮะ มีอะไรบ้างนะฮะหน้าจอมีอะไรน่าสนใจบ้างนะโอ้โหเปิดไว้ซะเยอะเลยนะฮะ มา เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะฮะลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ <coughs> รายการแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะอันนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดเข้าไปได้นะฮะมีเครื่องคิดเลขให้ด้วยอ่าเวลาต้องการ อยากอยากจะ คิดเลขนะฮะสมมุติว่ารถรถคันนี้นะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะมีส่วนลดให้ เจ็ดหมื่น นะฮะ อ่านะฮะจะเหลือเท่าไหร่นี่ คือราคารถณปัจจุบันนะฮะตอนนี้ นะครับบอกเลยว่าอัจฉริยะมากนะฮะแล้วก็กดกลับได้ นะฮะมีตัวติดตั้งแอปต่างๆเครื่องคิดเลขค้นหานะครับแกลเลอรี่มีรูปหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดรูปได้ดาวน์โหลดรูปและวิดีโอได้นะฮะในกรณีที่เราแบบว่าอยากจะใส่รูปภาพวิดีโอหรืออะไรเข้าไปเราสามารถทำได้หมดเลย นะฮะ ต่อมานะครับดูที่ระบบทำความเย็นเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มเพิ่มพัดลมอ่าตัวเพิ่มพัดลมแอร์นะครับ on off นี่อันนี้คือปิดแอร์อันนี้เปิดแอร์ละนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับองศาแอร์นะฮะนี่อยากรู้สึกมันหนาวจังเลยปรับขึ้นได้นะครับ แอร์นะครับเราเลือกได้เนาะมีไล่ฝ้านะครับมี อ่า ให้ลมวนในรถหรือว่าจะเอาอากาศจากข้างนอกเข้ามานะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรปิดกั้นนะฮะก็เป็นช่องใส่ของอยู่ตรงด้านในก็มีที่วางของให้นะฮะตรงนี้ นะครับมีโหมด Eco นะครับ Econ นะฮะมีเบรกโฮนะครับระบบเบรก เป็นเบรกไฟฟ้านะครับเพียงแค่คุณเหยียบ แล้วก็กดลง อ่าอันนี้ก็จะหายไปแล้วมันจะอยู่มุมตรงนี้นะฮะตรงตรงรูปปั๊มน้ำมันนะคุณกดขึ้นปุ๊บ นี่ก็จะไปขึ้นแล้วนะฮะ ต่อมานะครับเกียร์นะฮะเป็นแบบดึงลงตรงมานะฮะดึงตรงลงมาอันนี้พูดกี่ทีกี่ทีก็ไม่ได้สักทีเลยนะ นี่นะฮะกล้องมองหลังมีให้นะฮะ เราจะบอกว่าตัวนี้มันตามตามเราเลี้ยวด้วยนะลูกค้าดูอันนี้คือผมหักพวงมาลัยนะ มันก็หมุนตามนะเห็นไหม นี่นะฮะอันนี้มันจะต้องสวนทางกับเรานิดนึงเนาะเพราะว่า มันจะเป็นการ อืม นะฮะเป็นการดูระยะเช็คระยะให้เรานะฮะ เราก็สามารถเลือกได้เนาะอยากได้แบบกว้างไหมนี่หรือว่าอยากได้แบบ ข้างล่างหรือว่าอยากได้แบบนี่เลือกได้นะฮะตรวจสอบสภาพโดยรอบได้แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช่ตัว อาร์ เอส นะฮะที่จะมีกล้องสามร้อยหกสิบนะฮะ ตัวนี้ไม่มี paddle shift นะครับตัวนี้ไม่มี paddle shift ให้เล่นนะฮะมานะครับเราก็มาต่อตรงนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับวางแก้วได้หนึ่งใบเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะใหญ่เลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างหรอกนะฮะเก็บน่าจะเก็บเสื้อได้ด้วยแหละเนาะเวลาลูกค้าไม่รู้จะเอาเสื้อใส่ไปได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะฮะอยู่ในตรงนี้นะครับเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ปกตินะฮะตัวนี้เลื่อนได้นะฮะขับขับไปรู้สึกว่าแขนมันวางไม่ถนัดก็ ดันปั๊บแค่นี้จบนะฮะ มีอะไรอีกนะฮะ เดี๋ยวฝากไว้อีกนิดนึงนะฮะร้านของเรานะฮะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะวันที่ถ่ายทำอยู่เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะก็ร้านเราก็เปิดปกตินะฮะ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเหมือนเดิมนะฮะไม่มีว่าวันเสาร์วันอาทิตย์จะมาปิดเที่ยงปิดบ่ายสามไม่มีนะฮะร้านเราเปิดทำการทุกวันนะฮะนอกจากจะเป็นวันหยุดใหญ่ๆอะไรเงี้ยถึงจะปิดเนาะก็นอกจากหยุดอีกทีนึงใหญ่ๆก็นู่นแหละสงกรานต์นะฮะหยุดยาวๆเลยนะครับสงกรานต์เนาะก็ ใครที่อยากดูรถอยากดูอะไรก็เข้ามาได้นะครับอยากเจอเซลล์อยากมาพูดคุยกันเข้ามาได้นะฮะมาปรึกษาข้อมูลกันได้แล้วก็ ตอนนี้นะครับมี แคมเปญสำหรับชาวพัทยาโดยเฉพาะนะฮะก็ ลูกค้านะฮะที่ทำอาชีพเป็น พี อาร์ เป็นเด็กนั่งดริงก์เป็นเอ่ หนุ่มบาร์โฮสหรือว่าจะเป็นบอดี้การ์ดเป็นการ์ดเป็นขับรถให้นายทำงานอยู่กับนายอะไรประมาณนี้เนาะ ออกรถกับเราได้นะฮะขอแค่คุณไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะฮะไม่มีประวัติเสีย แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ มีเงินดาวน์รับเงินไขไฟแนนซ์เราได้นะฮะยอดจัด สองแสนแปดหมื่น นะครับค่างวดจะอยู่ที่เราๆไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะฮะบอกเลยนะครับว่าถ้าใครอยากได้เข้ามาคุยกันคันนี้ก็ได้นะถ้าคุณอยากได้นะฮะก็ยอดจัดเหลือ สองแสนแปดหมื่น ที่เหลือลูกค้าดาวให้ผมแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็มา เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปดูนะครับลืมนะฮะรถคันนี้เป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนังทั้งคันนะฮะนั่งเพลินจัดนะฮะหนังนิ่มมากนะฮะหนังไม่ได้แข็งกระด้างเลยนะฮะ นั่งได้สบายมากนะครับแล้วก็ตัวนี้มันมีรูระบายเยอะนะครับทำให้ไม่ไม่รู้สึกว่าขับไปแล้วมันอับชื้นมีเหงื่อออกตามแบบร่องขาอะไรประมาณนี้เนาะใช้งานได้สะดวกสบายนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับว่าข้างหลังมีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างไป let's go มานะฮะเดี๋ยวพามาดูข้างหลังสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะนะครับเริ่มที่ตรงนี้เลย นะฮะถ้านั่งสองคนนะครับลูกค้าสามารถวางแก้วได้สองใบ นะหรือว่าถ้านั่งสามคนเราพับตัวนี้เก็บได้เลย นะครับนี่พับเก็บได้นะฮะเรามีที่ใส่ให้สามอันนะฮะที่คาดเบลต์เนาะแล้วก็สามารถใส่คาร์ซีทได้นะครับสอง สอง สองอันเลยเนาะนี่ก็ได้นี่ก็ได้นะฮะสำหรับใครที่มีลูกแฝดหรือว่าลูกเล็กสองคนสามารถใช้งานได้จะบอกว่าข้างหลังนั่งสะดวกสบายมากนะครับแล้วก็นั่งแล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยเนาะไม่ได้ นั่งแล้วรู้สึกว่าเออมันมันสะดวกสบายนะครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับ อ่า Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันว่าขุมพลัง หนึ่งจุดแปด ลิตร มีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้างนะฮะไป let's go มานะครับหลังจากที่เราดูภายในกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องเครื่องนี่บอกเลยว่า ห้องเครื่องนี่คือแบบเต็มๆนะฮะ มาเริ่มตรงไหนดีนะครับเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันเนาะนะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เรามีการเช็คให้ก่อนส่งมอบทุกๆคันนะฮะ ทุกๆคันนะไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะครับฝากระโปรงคันนี้มีถอดเก็บงานไปบ้างเล็กน้อยนะครับเอาฝากระโปรงไปเก็บสีเนาะเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะยังใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ลูกยางเบ้าโชคนะครับทั้งซ้ายและขวาเนาะคันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะฮะคันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะฮะแต่ว่าน่าจะอยู่ด้านล่างนิดนึงข้างในนะฮะแล้วก็เครื่องคันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับอัตราเร่งนี่บอกเลยว่าดีมากๆนะฮะน้ำมันเครื่องอ่า เรามีการเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะเพราะว่ามันมันเป็นสีใสเนาะนะครับแต่ว่าน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้อ่าอยู่ก้านนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเรามีการเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ก่อนส่งมอบทุกๆคันนะฮะมีเช็คให้ทุกระบบนะฮะรับประกันความเดิมนะฮะน็อตตรงนี้นะครับเดิมหมดเลยเนาะนะครับไล่เช็คดูได้นะฮะเดิมนะครับเดิมเดิมหมดเลยเนาะนะฮะเรามีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็มี ฟรีบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะ บางคนถามว่าพี่ห้องเครื่องมันเต็มขนาดนี้แล้วเวลาเติมน้ำปัดน้ำฝนเติมตรงไหนนี่นะฮะเติมตรงนี้ นะครับเวลาน้ำปัดน้ำฝนหมดเราต้องมาเติมตรงนี้นะฮะมันอยู่ตรงแก้มข้างนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปปิดรายการกันนะฮะแล้วก็จะดูว่าร้านของเราตั้งอยู่ตรงไหนอีกหนึ่งรอบนะฮะมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆให้ไปไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล สีขาวปี สองพันสิบแปด คันนี้นะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะแต่เงินที่ลูกค้าจะเสียไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการผ่อนกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะก่อนปิดรายการนะฮะถ้าลูกค้าซื้อเป็นเงินผ่อนนะฮะเรามีส่วนลดให้ เจ็ดหมื่น บาท อันนี้คิดได้เลยฟรีดาวน์ให้นะครับลูกค้าถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะฮะลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าถ้าลูกค้านะครับมีเครดิตการผ่อนที่ดีนะฮะไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติล่าช้าไม่มีประวัติติดแบล็คลิสต์บูโรนะฮะในเรทฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่แค่หมื่นกับหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะบอกเลยว่าดอกเบี้ยเราเนี่ยสวยมากๆนะถูกมากๆนะฮะดอกเบี้ยเรานะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะฮะสี่ปีนะฮะถ้าลูกค้า ต้องการ ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีเราก็มีดอกเบี้ยเพิ่มไปตามอัตราปีนะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับฝากช่องทางการติดต่อของเราไว้นิดนึงนะฮะ ร้านของเรานะครับมีช่องทางการติดต่อหลากหลายช่องทางมากเลยนะครับช่องทางที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะครับคือ YouTube นะฮะแล้วก็จะมี Facebook นะครับมี TikTok นะฮะแล้วก็จะมีเป็น Instagram นะฮะเป็นเว็บไซต์ต่างๆเนาะนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปติดตามชมไปเลือกดูไปเลือกชมรถไปช้อปปิ้งรถกันได้นะฮะร้านของเรานะฮะอย่างที่บอกนะครับเปิดทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์นะฮะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะฮะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากมาหลังหกโมงหรือว่าหลังเลิกงานนะฮะสามารถติดต่อเซลล์เข้ามาไว้ก่อนได้นะเซลล์เข้าไว้ก่อนได้นะฮะเดี๋ยวเราอยู่รอนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับกับรถ Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล สีขาวปี สองพันสิบแปด นะครับกับส่วนลด เจ็ดหมื่น บาทนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก๊อฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะจะเป็นใครพามาชมรถคันไหนก็ฝากติดตามกันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แล้วถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ นางฟ้า อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ ตามหา